มาครับก็อัดกันต่อจากเมื่อกี้เลยนะฮะผมก็ยังเจ็บคออยู่โอ้ยตัวผู้หญิงมันจะเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> แม่ตัวละครผู้หญิงมันเยอะ ถ้าชาโดว์ไปทางเหนือเราก็ควรที่จะไปที่นั่นนะและข้าอยากจะให้เจ้าไปกับเราด้วยโมอิวะเจ้าอยากจะไปกับเราไหม ข้าไม่รู้เหมือนกันชาโดว์บอกข้าว่าข้าไม่ควรออกไปจากเกาะนี้แต่ข้าก็อยากจะเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ข้าไม่ยอมให้เด็กคนนี้ไปไหนกับเจ้าหรอกนางจะนำพลังไปด้วยเกาะแห่งนี้กำลังเดือดดาลและก็จะลงโทษเจ้าให้สาสม โอ้ย <coughs> โอ้ยเจ็บคอจริงอันนี้ขอยอมรับเลยว่าเจ็บจริงนะครับ แม่ประเด็นคือ <laughs> ตอนผมเจ็บอะ แล้วพูดออกไปอะ <laughs> มันไปตรงกับบทไอ้นี่พอดี <laughs> เป็นความบังเอิญที่แบบ จะบอกว่า เราได้เสียงใหม่ไหม <laughs> จบคลิปนี้ผมคงต้องไปหาซื้อสเต็ปซิลมาอมนะฮะไอ้ยาคือมันเจ็บจริงนะเนี่ย ผมขอเงียบแป๊บนึงนะคือมันเจ็บมาก ผมก็กินน้ำไปนะเมื่อกี้ แม่ มันก็พอทุเลาลงอยู่เสียงผู้หญิงมันเยอะเฉยๆแล้วแบบผมต้องดัดอะ <laughs> แล้วเวลาดัดมันเจ็บคอนะครับผมอันนี้มันก็แล้วแต่คนนะเนาะ <coughs> เพราะผมไม่ใช่นักพากย์ แหมแค่เกมเมอร์ธรรมดาเท่านั้น บ๊ายบายโทเทม เรียบร้อยนะฮะ แตกไป โอ้ยขอให้ part นี้มันจบไวๆเถอะตอนนี้ก็เที่ยงคืน20แล้วนะครับผม ไปเตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวเข้านอน เรียบร้อยนะครับ ได้เกาะมากับอู้เย่ ถึงเวลาจัดการหัวหน้าเผ่ากำมะลอนี่สักทีเขากดขี่ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์มานานแล้ว นำตัวของโมอิวะไปทีนี้หัวหน้าเผ่าก็จะสูญเสียพลังงานเงาส่วนข้าก็จะรวบรวมกำลังของชาวบ้านไว้ช่วยเหลือพวกเขาสู้กับหัวหน้าเผ่า แต่ว่าพวกเขามีกองกำลังสนับสนุนนะ ตอนที่พวกคนพวกนี้เกิดมาหัวหน้าเผ่าก็ปกครองที่นี่แล้วพวกเขาจำช่วงเวลาที่ชาโดมาที่นี่ไม่ได้ที่โมอิวะพูดมันหมายความว่ายังไงกันชาวบ้านจำชาโดไม่ได้เหรอมันผ่านมากี่ปีแล้วล่ะอย่างนี้โมอิวะมีอายุเท่าไหร่กันนะ ข้านึกออกแล้วข้าเคยเห็นหน้าโมอิวะในรูปวาดที่ปราสาทวีเจียนรูปเธอแน่นอนข้ามั่นใจนางจะมาจากยุคเดียวกับข้าได้ยังไงกัน ทำไมจะไม่ได้วะเราก็เจอสิ่งมหัศจรรย์มานักต่อนักแล้วนี่นะเดี๋ยวหยุดก่อนคนพวกนั้นเป็นใครกันอาวุธเต็มมือเลยเตรียมตัวสู้นะ โอ้ยเจ็บคอแป๊บนึงนะ มาต่อครับ โอ้โห part นี้ผมอาจจะประสิทธิภาพเสียงอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมแบบโอ้โหเจ็บคอจริง แม่ต้องไปหาน้ำผึ้งมะนาวมากินไหมเนี่ย <laughs> พระเจ้าหน่วยพิทักษ์พ่นไฟเฉย บ๊ายบาย หมวกเท่ดีฮะ หมวกสวยๆ พ่นไฟซะด้วยอุ้ยโดนครับ แหม ได้อยู่ มาเลยพี่ สับ เข้ามา อุ้ย ได้ไหม เอาไม่ได้งั้นก็ตาย <laughs> ทุ่มนะครับ โอ้เพิ่งผ่านไปตัวเดียวแต่ตอนนี้คุณภาพเสียงนี่แบบโอ้ฉันจะตายแล้ว แล้วก็เล่นกันมา3 part ติดต่อกันเลยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมจะอัพคลิป Shadow Fight 1 Chapter ต่อ 1 สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้ดูคลิปเก่าที่ผมอัดไว้นานแล้วนะครับ พวกมันแค่ทำตามคำสั่งที่ Shadow ให้ไว้ที่ไม่ให้โมอิวะออกจากที่นี่ พวกมันคล้ายกับหุ่นเงาของโอคาดะแต่ดูซับซ้อนกว่า Shadow มีเทคโนโลยีระดับนี้ได้ยังไงกันก่อนที่เขาจะสร้างโดม ที่แปลกกว่านั้นก็คือทำยังไงโมอิวะถึงยังคงเป็นเด็กอยู่อย่างเงี้ยแม้ว่าจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่และทำไมนางถึงได้ยินเสียงจิตเงา ก็น่าคิดนะแต่ตอนนี้ฉันปวดคอเหลือเกิน ข้าคิดว่า Shadow ทำให้นางเป็นอมตะไม่ธรรมดาจริงๆข้าอยากจะเจอชายผู้นี้เต็มแก่แล้วอะ โมอิวะเขาเป็นใครดูเหมือนจะเป็นพวกวีเจียนนะทำไมพวกเขาถึงขวางทางเรา เขาคืออัศวินนิทราเมื่อนานมาแล้วเขามาที่นี่เพื่อนำตัวข้ากลับบ้านเหมือนอย่างที่ท่านทำแต่หัวหน้าเผ่าทำให้เขานอนหลับไป โอ้โห ข้าเคยเห็นนายพลคนนี้ที่ขบวนของทหารจิตของเขาพุ่งมัวขนาดนี้ไม่มีทางที่เราจะคุยกับเขารู้เรื่องแน่โจมตีเลยโอ้โหมาคัด <laughs> ยุยงเหลือเกินนะครับไม่มีใครสนับสนุนให้คุยกันแบบสันติเลยเหรอ <laughs> ต้องสังเกตดูสิครับแบบ <laughs> ตั้งแต่เริ่มต้น part ที่แล้วนะครับจะสังเกตได้เลยว่าพวกนี้แม่งส่วนใหญ่จะไม่คุยกันก่อนน่ะจะตีกันก่อนแล้วค่อยคุยนะฮะ แหมเป็นมารยาทการทักทายที่โคตรน่ากลัวเลย เขาเอาดาบยักษ์มาเล่นน่ะ อุ้ยเจ็บนะพี่ ขอสับขาหน่อย บ๊ายบายอ้าวนึกว่าจะตายในคมเดียว สู้ๆอีก3ตัว ถ้าจำไม่ผิดบอสรอบนี้น่าจะเป็นแองเจิลผู้พิทักษ์นะครับ มา อัศวินนิทรานะครับ โดนหัวไปจังๆสิพี่ bye bye อาวุธตกแล้วก็เป่าประโยชน์ ไปอุ้ยมันไม่ทุ่ม ทุ่มสิมันทุ่มไม่ทันอ่ะ ช่างมันเถอะยังไงมันก็ตายนะครับ เรียบร้อย โหเที่ยงคืนครึ่งต่อดีไหม เอาให้มันจบๆแล้วกัน แหมไม่อยากค้างคานะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ไป chapter ใหม่เลย ไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมรีบเล่นก็คือผมจะรีบไปเก็บสะสมของใน chapter June นะฮะ โมอิวะเจ้ารู้จักกับชาโดได้ยังไงเหตุการณ์มันเป็นมายังไงอ่ะ สัตว์แห่งเงามืดโจมตีดินแดนของเราและข้าก็ติดเชื้อโรคประหลาดหาหายนะชาโดสัญญาว่าจะรักษาข้า แป๊บนะครับผมเหนื่อย โรคนี้จะไม่แพร่มาที่เกาะแห่งนี้ตราบใดที่ข้ายังอยู่ที่นี่ มันนานมาแล้วนะโมอิวะตอนนี้ชาวเฮโร่รู้วิธีการรักษาโรคเงามืดแล้วเราจะช่วยเจ้าเอง ที่ผมไม่รีบกดไม่ใช่อะไรหายใจอยู่ ดีจังเลยเจ้ายังมีชีวิตอยู่ว่าแต่เด็กคนนี้คือใครกันอ๋อเจ้าลืมไปแล้วสินะที่ข้าบอกว่าให้ระวังตัวให้ดี นางชื่อโมอิวะนางช่วยเราตามหาชาโดเขาเป็นคนเดียวที่จะช่วยให้จูนหลุดพ้นจากจิตเงาได้ ข้าขอโทษนะที่มาขัดจังหวะแต่มันมีอะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วมันกำลังจะพุ่งมาโจมตีเรา อ้าวกัปตันฝางนะฮะ <laughs> น่าจะเป็นอีก2ตัวนะครับ มายกที่1ปีศาจครึ่งบกครึ่งน้ำโอเค <laughs> ตัวต่อไปน่าจะได้สู้กับแอนเจิลนะครับผู้พิทักษ์ แหม ตัวนั้นนี่ถือว่าก็ยากอยู่นะแต่สำหรับผมนะบอสที่ยากที่สุดคือ โบโลนะครับสำหรับผมเมื่อกี้คิดอยู่ว่าบอสตัวไหนยาก ถ้าถามว่าชาโดมันโหดไหมมันก็โหดนะครับแต่ว่าผมว่าโบโลยากกว่า คือชาโดอ่ะมันยังตีได้อยู่ไงแต่ไอ้โบโลคือมันบล็อกอย่างเดียวเราต้องแบบไปเข้ามุมให้มันตีก่อนแล้วเราค่อยตีได้อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูใน chapter ถัดไปของถัดไปนะครับ คุณก็ดูเอากันว่าผมจัดการมันยังไงนะฮะ แต่บอกเลยว่า <laughs> มันไม่ easy แน่นอน แหมโอเค ยกที่2นะครับ เย้จะจบแล้วดีใจจังเลย ไปถึงจบ chapter นะ เข้ามอน อุ้ยสับไม่ทัน แต่ทวนอันนี้ใช้ดีมากเลยนะ หัวแตก คอมอน มันจับมาทุ่มฮะ โอ้ยเจ็บจี๊ด โอ้โอ้โอ้สับสับ เรียบร้อยครับหัวแตก เจ้าชนะเรียบร้อย เฮ้ยเตรียมตัวภาค นั่นไงตัวเดียวเวล16เลยนะอีกเว้นอีกแค่ตัวเดียว ข้ามาทันเวลาออกเดินทางพอดิบพอดี ขอแจ้งข่าวดีนะ ว่าหัวหน้าเผ่าถูกปลดแล้ว เขาได้เลือกหัวหน้าเผ่าคนใหม่เรียบร้อยแล้ว <coughs> จบกันสักที ขอบคุณมากจูน ต่อไปนี้คงจะไม่มีใครต้องทนทุกข์ทรมานเพราะข้าอีก คุยอะไรกันน่ะ เจ้าเจอนางที่ไหน ข้าบอกแล้วว่าให้ระวังตัวให้ดี นางเป็นใคร โมอิวะ ช่วยบอกมาสเตอร์โอคาดะกับกัปตันฝางทีว่าเจ้าเป็นใคร โมอิวะ โมอิวะ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า นานไง แองเจิลมา ข้ารู้สึกไม่ค่อยดี ชาโดพูดถูก ข้าไม่ควรล่องเรือออกมาจากเกาะ ได้โปรดทิ้งข้าไว้แล้วหนีไป อย่าทำให้ข้ากลัวโมอิวะ หน้าเจ้าซีดไปหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้น จูน ถอยไปเดี๋ยวนี้ ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าทนต่อไปไม่ไหวแล้ว จูน ยกโทษให้ข้าด้วย โอ้ คนพากย์ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันครับ เจ็บคอ <laughs> ตัวผู้หญิงเยอะเหลือเกิน แหม ตัวผู้ชายก็หนักอะอันนี้ตัวผู้หญิง สวยวะ กูโดนแน่ๆผมลืมว่าไงว่าคอมโบมันมีอะไรบ้างอะไอตัวแอนเจิลผู้พิทักษ์อันเนี้ย ไป ถ้ามันโดนติดมุมก็ easy ติดมุมไป เอ้ย อย่าเพิ่งออกมาจากมุมนะ อยู่มุมไปก่อน อ้าว ไม่ ถ้ามันไม่อยู่ในมุมก็ ค่อนข้างที่จะแบดนะครับ <laughs> ไม่ตายด้วย เยี่ยม เอาไงอะเดี๋ยวเข้าไปหา อุ้ย นั่นไง โอ้ย มาสกัดขามัน ฮึบ ตายซะ แอนเจิลผู้พิทักษ์สินะ เรียบร้อยนะครับ โห มีปีกด้วย สวยงาม อุ้ย เปิดก่อน ไม่ได้เปรียบเสมอไป อุ้ย ได้อยู่ Come on man ติดมุมแล้วก็ยากหน่อยนะ เอ้า <laughs> โดนเคาะ อุ้ย อาวุธตกด้วย ไม่น่ารอดนะผม รอบนี้ อุ้ย รูปนี้เอาเป็นปกได้ โอเค เดี๋ยวรอบนี้ขอรูปหน่อยนะ อันนี้ยังไงก็หลบไม่ได้ มา ชนเลย อย่างนั้นแหละ รอบนี้ผมโยน อ้าว ไม่ต้องพูดโยนนะมั้ง แพ้ละ แพ้ละ <laughs> แอนเจิล แอนเจิล จะบินไปไหนวะจ๊ะ แม่หนูน้อย รอบเมื่อกี้ทำไว้สนักเลย ไปไหนฮือ เข้ามุมไป Come on man ติดสตัน ติดสตัน แต่ผมว่ารอบนี้ผมก็ น่า <laughs> จะชนะแล้วแหละ แต่ก็ดูถูกไม่ได้นะครับ เพราะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ จะบินไปไหนวะเจ้ เรียบร้อยนะฮะ ยกสุดท้าย มา พร้อมละ ยกสุดท้ายนะครับผม ฮึบ โห พลาด โอ้โห มันผลักด้วย โดด โดด ไม่ทัน เอ้า เฮ้ย <laughs> จู่ๆก็ออกไปอยู่ตรงนั้น อุ้ย อุ้ย มันเอาอีกแล้ว มัน อุ้ย ไม่ทันนะครับ ผมจะกดเดินหน้า แม่ เป้าเวกก็เล่นยากนิดนึง <laughs> ไม่ถนัด อุ้ย โอ้โห 2-2 ถือว่าเจ้ากันนะกัน มารอบสุดท้ายนะฮะ ขำๆแพ้ก็เริ่มใหม่นะฮะอุ้ยเจ็บจุงเบยเจ็บจุงเบย <coughs> โหไม่โดนด้วย โอ้ได้อยู่อันนี้อุ้ยม้วนไม่ทันไปไหนวะจ๊ะ เข้ามุมไป มันไม่ทุ่มอ่ะ มันทุ่มละ อุ้ยฉันโดนอีกแล้ว ชีวิตจริง <laughs> ตัวเอกเราน่าจะตายแล้วนะครับแม่ เรียบร้อยชาโดอัดไม่ยอมให้บินหรอก <laughs> ถ้ามันบินนี่ผมน่า อาจจะไม่รอดอ่ะ ว่าจะไม่ใช้ชาโดนะตอนแรก <laughs> แต่มันเสียเวลาไงเพราะตอนนี้มันเที่ยงคืน40แล้วหันมามองในไกลอีกทีนี่แบบเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> แหม เรียบร้อยนะครับได้ชุดมา โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปวันที่9เนาะน่าจะได้ลงประมาณวันสักวันที่16มั้ง ตำนานแห่งวีเจียนได้เล่าขานถึงวีรกรรมของวีรบุรุษต่างดาวที่ช่วยพวกเราจากโลกหายนะ แล้วก็ช่วยชีวิตขององค์หญิงฝาแฝดเอาไว้ ขอพักแป๊บนึงนะ <laughs> มาฮะไปต่อ องค์หญิงเริ่มจะเติบโตเป็นราชินีและพวกเราก็เริ่มทำตามหลักบัญญัติของท่านวีรบุรุษที่กำจัดโลกแห่งเงามืด มันเขียนว่าที่จ่าแต่แบบผมรู้สึกแปลกๆไง ส่วนองค์หญิงน้อยเกิดล้มป่วยและเสียชีวิตไปแต่ชาโดอยู่ใกล้ๆนางในคืนสุดท้ายโมอิวะท่านคือราชินีของข้ากระหม่อมใช่หรือไม่ ถามแบบตรงๆเลยนะประเด็น ราชินีเหรอก็เป็นไปได้นะตอนนี้ข้าเป็นอิสระแล้วและก็จะได้ไปพบกับชาโดอีกครั้งเราจะมุ่งหน้ากลับบ้านกันไปทางเหนือ โอเคครับสำหรับ part นี้ผมในการโอเคต้องขอจากเพียงแค่ผมเจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปแล้วครับเจ็บคอมากบ๊ายบาย
The sound.